ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-453-3087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หล่อโบราณปี 05 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ FC สภาพสวยๆนะครับ องค์พระเนี่ยแต่งพิมพ์มาชัดเจนเลยนะครับนี่ ผิวเนี่ยขึ้นพายเงินเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับ สวยงามมากนะองค์นี้นี่นะครับเดิมๆนะครับ นี่นะ นี่นะครับ รอยการตกแต่งแทงตะไบนะครับ พระเนี่ยถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับ เตารีดนะ05 องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ หล่อโบราณมาชัดเจนมากนะครับ สวยๆนานๆเจอเลยนะพี่นะ สวยๆนานๆเจอนะแบ่งปันให้ FC นะครับ ผู้ที่ชื่นชอบนะในสายหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้เอาไป 800 บาทนะครับ 800 บาทนะเนื้อนวะโลหะเนี่ยดูนะครับ เก่าคลาสสิกนะครับ รายการที่1นะครับผม ต่อมารายการที่2นะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงปู่ ดูนะครับ เป็นพระพรหมสีหน้านะองค์นี้เป็นพรหมสีหน้าปู่ดูนะครับ เก่าๆด้านหลังเนี่ยจะมีปั๊มนะครับเป็น ปั๊มตายางจากทางวัดเดิมๆเลยนะครับ FC ครับนี่ สวยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพระสวยนะครับนี่เห็นไหม เดิมคลาสสิกดีนะครับ เดิมๆคลาสสิกดีนะครับ FC ครับ สวยงามนะ แบบนี้สวยงามนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ พิมพ์เพิ่มคมชัดนะครับสำหรับพระพรหมสีหน้า หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่มวลสารนะครับ ชัดเจนเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับพระพรหมสีหน้าหลวงปู่ดูองค์นี้แล้วดูมวลสารนะครับ FC ดูมวลสารนะครับพี่ๆครับนี่ เห็นไหมเก่าเก็บเดิมๆนะครับ เก่าเก็บเดิมๆพระสวยมากนะองค์นี้ พระสวยมาก แบ่งปันกันไป500 บาทนะครับ500 บาทรายการที่2นะครับผม ต่อมารายการที่3นะครับจะเป็น พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับออกวัดเทพธิดานะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับนี่ สวยๆครับออกวัดเทพธิดา รามนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นยันหลวงพ่อแดงเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆ FC เนี่ยเคยเห็นกันหรือเปล่านะ แต่มีการเล่นหากันนะครับองค์นี้ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เอา500 บาทนะครับผม เอา500 บาทนะครับ พระเนี่ยเนื้อหนึกๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เนื้อหนึก นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้ นี่นะครับ สวยงามชัดเจนดีนะครับ สำหรับพระผงสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับ ออกวัดเทพธิดารามนะครับ แบ่งปันให้เช่าหากัน เอาไป 400 บาทนะ องค์นี้ 400 บาท พระแท้ๆดูง่ายๆนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันหลวงพ่อแดงเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันหลวงพ่อแดงเลยนะครับ คลาสสิกดีนะพี่นะ รายการที่3นะครับ รายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับ อันนี้จะเป็นนางควรนะพี่นะ เป็นนางควร แกะเก่านะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกไม้งิ้วดำนะครับ เก่าจริงนะครับ FC ครับชิ้นนี้ เก่าจริงนะครับ ใครสายเครื่องรางก็ไม่ควรพลาดนะพี่นะ ไม่ควรพลาดนะครับนี่ เห็นไหม เดิมๆนะครับ คลาสสิกนะครับนี่ สวยงามนะครับ FC นี่นะ นี่นะครับ หน้าตรงหน้าตานะครับ ความเก่าความเดิม เนี่ยเก่ามากนะพี่นะสำหรับ นางกวนนะเป็นไม้งิ้วดำแกะนะครับ แล้วดูไม้นะพี่เก่าแบบยังไงก็เก่าพี่ ปี2ปีนี่ไม่ใช่แน่นอนนะต้องหนักหลายๆสิบปีนะไม้แบบนี้นะครับ เก่าคลาสสิกนะครับ เป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ องค์นี้เอา400 บาทนะครับ400 บาท คลาสสิกมากนะ รายการที่4ต่อมารายการที่5นะครับ จะเป็นพระผงสมเด็จนะครับ จิตรลดานะครับของในหลวง ปี 09 นะครับ องค์นี้ก็มวลสารจัดพระสวย ด้านหลังทาทองมานะพี่นะ ด้านหลังทาทองมาไว้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่สวยงามนะครับ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะ แบบนี้ไม่ค่อยเจอ คลาสสิกมากนะครับ พิมพ์กดคมชัดมวลสารจัดจ้านนะครับ นี่นะ เดิมๆแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับ แบ่งปันกันไป400 บาทนะครับ400 บาท รายการที่5ต่อมารายการที่6นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ พระไพลีพินาศนะครับ ของกรมตำรวจนะครับ ปี 2555 นะครับ แบบนี้เอา600 บาทนะครับ600 บาท พระสวยแท้เดิมดูง่ายนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยแจกข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับ ในสมัยปี 2555 นะครับ FC นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับพระไพลีพินาศนะครับผม นี่นะครับจมูกโด่งนะด้านใต้ฐานเนี่ยจะเป็นโค้ดตาโล่แล้วก็มีเลขยันเลข run number นะครับแบบนี้มีกริ่งนะครับมีกริ่ง แบ่งปันให้เช่าหา600 บาทนะครับ600 บาท พระแท้สวยเดิมดูง่ายนะครับ รายการที่6นะครับรายการที่6ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับบรมราชาธิราชนะครับ FC เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับเสด็จกลับจากยุโรปรศ126นะครับ เนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับ นี่นะเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเดิมๆสวยๆนะครับเอา400นะครับผม แบบนี้ขอ400 บาทนะครับ ขอ400 บาทบรมราชาธิราชนะครับ เหรียญสวยๆนะจุฬาลงกรณ์นะครับ จุฬาลงกรณ์แบบนี้เลยนะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับสวยงามคลาสสิก ใครชอบก็แบ่งปัน เอาไว้เนี่ยคล้องที่กระเป๋าหรือว่าใส่กระเป๋าเสื้อได้เลยนะพี่นะ เอา400 บาทนะครับ400 บาท รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ FC เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้นะครับนานๆเจอนะนานๆเจอ ผิวพรรณค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะพี่นะสวยมาก แล้วดูหน้าดูตานะครับนี่จมูกโด่งๆนะครับ จมูกโด่งๆนะพี่นะเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีรอยงัดพระออกจากพิมพ์นะครับ องค์นี้แบ่งปัน400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่8นะครับ400 บาท ต่อมารายการที่9นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ FC องค์นี้เนี่ยออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะ เป็นพิมพ์พระรอดแล้วดูเนื้อนะครับนี่ เก่าๆเดิมๆนะครับพระสภาพผ่านการใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยนะครับองค์นี้ สวยมากนะครับเนี่ยดูในซอกใบหงใบหูนะครับ เดิมๆคลาสสิกดีนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทสำหรับ พระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านปี06พิมพ์พระรอด นะครับ400 บาทนะครับผม ต่อมารายการที่10นะครับตรงนี้ จะเป็นพระกรุไหมแบบนี้ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเดี๋ยว เป็นพวก เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์พระพุทธชินราชจะเป็นพระกุหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่พระเนี่ยดูแล้วแท้นะครับ แท้เลยนะพี่นะเห็นไหมเหมือนจะมีคราบกรุด้านข้างนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนนะ FC นะนี่ ดูดินดูความเก่านะครับร่องรอยการใช้เนี่ยแบบนี้เขามีร่องรอยการใช้นะเลี่ยมแบบว่าเปิดหน้าเปิดหลังใช้นะครับเห็นไหม พระมันจะเนื้อจัดมากนะครับบริเวณองค์พระกับบริเวณด้านหลังที่เขาเปิดหลังไว้นะพี่โดนเหงื่อโดนอะไร นะพี่นะจัดจ้านมากนะครับ เอา400บาทไม่ทราบที่ พระแท้สวยเดิมนะครับดูง่ายๆนะครับผม ต่อมารายการที่11นะครับองค์นี้จะเป็นพระเพชรฉลีกหรือเปล่านะพี่นะจะเป็นพระเพชรฉลีกเจ้าคุณศิลา เจ้าคุณทักษิณวัดอ่างศิลาหรือเปล่านะครับลงรักเก่าแบบนี้นะครับ ลงรักเก่าแบบนี้ ใครชอบแบ่งปันไปนะ400บาทนะครับ400บาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เป็นพระเพชรฉลีกนะครับ นี่ สวยๆคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ไม่ค่อยเจอนะลงรักแบบรักเก่าพี่ องค์นี้เป็นรักเก่านะครับ400บาทนะครับ400บาท รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12องค์นี้เนี่ยเป็นพระปิดตาสายชลบุรีนะครับเป็นปิดตาสายชลบุรีเลยนะครับนี่ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับนี่ สวยเดิมนะครับแบบนี้สวยเดิมนะ นี่นะครับ เอาสัก500บาทนะ ขอ500บาทนะมีการลงรักเก่าลงชาติเก่านะครับ พระพิมพ์สวยมากนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยยังไงก็สายชลบุรีนะปิดตาห้าเสือแน่นอนนะครับปิดตาห้าเสือเมืองชลแน่นอนนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิก นี่นะครับ นี่นะครับ500บาทนะพี่นะ500บาทรายการที่12นะครับผม ต่อมารายการที่13จะเป็นพระรอดมหาวันนะครับองค์นี้ ขอ400บาทนะครับ เป็นเนื้อดินเก่าๆแดงๆนะผิวจัดๆนะครับ เนื้อดินผิวจัดๆแบบนี้นะครับ พิมพ์เนี่ยสวยนะครับพระผ่านการใช้นะครับ เนื้อจัดมากนะครับ400บาทนะครับผม400บาท ใครชอบเดี๋ยวแบ่งปันกันไปเลยนะครับ ใครชอบแบ่งปันกันไปเลยนะครับ400บาทนะครับ400บาท รายการที่13นะครับ13 ต่อมารายการที่14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ สุวรรณโนนะพี่นะหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขี่เสือนะครับนี่ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง วัดวังสรรพรสนะครับ เหรียญสวยนะ เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ เดิมๆนะ FC นะเดิมๆนะครับนี่ แล้วดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับสุวรรณโนวัดวังสรรพรส เหรียญนี้แบ่งปัน400 บาทนะครับ400 บาท รายการที่14นะครับ14เรามารายการที่15นะจะเป็นขุนแผนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ FC นะ นี่ เป็นขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับ FC องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ เนื้อเนี่ยบึกมากนะครับ นี่เนื้อเนี่ยแบบว่าโคตรเก่านะพี่นะ คือโคตรเก่าเลยนะครับส่องลงไปนะพี่ดูนะครับ เห็นไหม เม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับมวลสารต่างๆจมอยู่ในเนื้อพระนะครับชัดเจนดีเลยนะพี่นะ องค์นี้ชัดเจนดีเลยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนี่ เก่านะครับก็ อยากแบ่งปันให้นะพี่นะเอา350 บาทนะครับ350 บาทนะสำหรับพระขุนแผนนะครับ นี่ทรงพลใหญ่ บ้านกลางนะครับรายการที่15 350ต่อมารายการที่16นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์เจดีนะพี่นะพิมพ์เจดีนะครับวัดระฆังนะครับเนื้อจัดมากนะครับ สภาพเนี่ยผ่านการใช้นะ เก่าๆนะครับ เนื้อจัดเลยนะพี่นะสวยนะครับ350นะพี่นะ เนี่ยเดิมๆสวยๆคลาสสิกแบบนี้นะครับ350 บาทนะครับผม ถ้าสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ 095-453-3087 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะทางร้านเราเนี่ยมีเก็บปลายทางนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ350นะครับพิมพ์ JD นะครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17จะเป็นพระปิดตาขมวดมวยนะครับหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้เนื้อสำริดเก่าๆนี่นะครับเนื้อสำริดเก่าๆขอ400 บาทนะครับ400 บาท นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆผิวพรรณคลาสสิกดีนะครับ นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอ400 บาทนะปิดตาขมวดมวยหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับขอ400รายการที่17นะครับ รายการที่17ต่อมารายการที่18นะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ FC องค์นี้เนี่ยหล่อวันนะพระเนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ ดูกระแสโลหะความเก่านะครับพี่ๆครับ ได้มาเดิมๆนะ ได้มาเดิมๆพระเนี่ยดูนะครับเนื้อจัดมากนะครับ เนื้อหาเก่าจัดชัดเจนนะครับองค์นี้ก็400 บาทนะครับ400 บาทนี่ดูรอยเม็ดเดือดเม็ดเกินจากการหล่อนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ FC ครับ400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่18เนาะ ต่อมานะครับรายการที่19นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวด2หน้านะครับ FC องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวด2หน้าไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ นี่แต่เป็นพระแท้นะมีโค้ดต่อแบบนี้นะครับ มีโค้ดต่อแบบนี้เอาไป350 บาทนะครับ ขอ350 บาทราคาไม่ได้แพงอะไรเลยนะพี่นะ350นี่และต่อกรรมการด้านใต้ฐานด้วยนะครับ FC แบบนี้เนี่ยพระแท้ๆนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีโค้ดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีโค้ดนะสวยเดิมนะครับสวยเดิม นี่นะ ถ้าชอบแบ่งปันได้เลยนะครับชิ้นนี้ นี่นะครับเดิมๆสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆ เอาไป350นะครับ350 บาทนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20นะครับจะเป็น เหรียญนะครับนี่พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสภาพใช้เลยนะครับหลังยันนะครับ หลังยันห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ FC ครับสวยงามนี่ เดิมๆนะครับ นี่นะครับเดิมๆสวยๆ ผิวพรรณเก่าๆนะครับขอบข้างเหรียญเป็นข้างกระบอกนะครับ เหรียญเนี่ยดูเนื้อโลหะรู้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญเก่าแน่นอนนะ แบบนี้เนี่ย แบ่งปันให้นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท นี่ใครชอบก็แบ่งปันกันไปนะ400 บาทนะครับ รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะครับจะเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองพระอุโบสถนะครับวัดปากน้ำ นี่นะครับ พระประธานวัดปากน้ำนะครับ FC เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะปี 2511 นะครับ เอา 400 บาท นะครับเอา 400 บาทนะครับที่ระลึกในงานฉลองพระอุโบสถนะครับ 2511 นะครับ แล้วเหรียญเนี่ยเหมือนจะ ต่อโค้ดนี่นะครับ พระประธานวัดปากน้ำนะ FC นะ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับนี่ 400 บาทนะครับ400 บาท ใครชอบปิดได้ปิดนะครับ รายการที่ 21 นะครับ ต่อมารายการที่ 22 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง สวยๆเดิมๆนะครับ FC สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอา 400 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ นี่นะครับ 400 บาทนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ FC สวยๆเดิมๆแบบนี้ขอ 400 นะครับ ขอ 400 นะครับนี่รายการที่ 22 นะครับ ต่อมารายการที่ 23 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับอายุยืนนะครับ FC แบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงแล้วก็เลี่ยมทองแท้นะครับปี 2517 นะครับปู่ศรีเนี่ยก็จะมีอายุยืนครึ่งองค์กับเต็มองค์นะครับอันนี้จะเป็นอายุยืนครึ่งองค์นะครับเหรียญสวยเลี่ยมทองแท้นะครับอายุ 125 ปีนะครับอายุ 125 ปีหลวงปู่ศรีเนี่ยท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับที่อายุยืนมากๆนะครับ โอ้โหถือว่าอายุยืนมากนะ120 กว่าปีนะครับ นี่นะแล้วดูนะครับ เลี่ยมทองแท้นะครับอันนี้เลี่ยมทองแท้มานะพี่นะ นี่รับประกันให้นะครับรับประกันทองแท้ให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับทองหนาๆแบบนี้นะเอา 10,000 บาทนะครับ พร้อมทองนะครับเอา 10,000 บาทพร้อมทองนะครับสำหรับปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ เหรียญอายุยืนครึ่งองค์นะครับ พร้อมทองนะครับต่อมารายการที่ 24เนี่ยจะคล้ายๆปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับ FC ครับ แบบนี้สวยงามนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยมี1รายการมาแบ่งปันให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชอบใครสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับพระสวยไม่ค่อยเจอนะพี่นะพระสวยไม่ค่อยเจอนี่ ขออนุญาตแบ่งปันนะพี่นะขออนุญาตแบ่งปันตรงนี้เลยนะครับเอาไป500 บาทนะครับ500 บาทปิดตานะครับหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบรายการที่ 24 นะครับผม ต่อมารายการที่ 25 จะเป็นเหรียญ พระมงคลเทพมุนีนะครับหรือว่าหลวงพ่อสดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เหรียญนี้ปี 2500 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ กะไหล่ทองสวยๆแบบนี้นะครับ FC กะไหล่ทองสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะ พระมงคลเทพมุนีนะครับ เดิมๆสวยๆเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับ นี่เม็ดไข่ปลาคมๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท เหรียญสวยเดิมๆนะครับเหรียญสวยเดิมๆ400 บาทนะครับรายการที่ 25 นะครับ ต่อมารายการที่ 26 นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ เหรียญนี้ปี 2518 นะครับวัดสว่างท่าสีนะครับเอาไป350 บาทนะครับ350 วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่พระหลักนะครับยอดนิยมเท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นหน้าพระบ้านๆนะครับพระแบบว่าดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆทุกรายการนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ สวยนะครับ FC สวยนะครับนี่350 บาทนะ350 บาทรายการที่ 26 นะครับ ต่อมารายการที่ 27 นะครับเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับหลวงพ่อทบนะครับพระครูวิชิตพัชราจารย์นะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ FC ปี 2517 นะครับ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับรุ่นที่ระลึกในพิธีพุทธาภิเษกนะครับวัดช้างเผือกนะครับ บ้านยางหัวลมนะครับตำบลนายมนะครับ ปี 2517 นะครับเหรียญแท้เดิมดูง่ายนะเหรียญสวยเดิมดูง่ายเลยเหรียญสภาพเนี่ยมีร่องรอยการใช้นะครับ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปันให้ FC นะครับแบ่งปันให้ FC เหรียญนี้เอาไป500 บาทนะครับ500 บาทไม่เอากำไรนะครับซื้อ500ขาย500นะครับชั่วโมงนี้ก็ แบ่งปันกันได้แบ่งปันกันอย่างเดียวนะครับ ต้องใช้ทุนต้องหมุนทุนนะ ต่อมา มีเหรียญขวัญถุงนะครับรุ่นเพิร์ดปี 2537 นะครับ นี่เอา500 บาทนะครับคู่นี้ เอา500 บาทนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองตอกโคดอุบริเวณสังคาตินะครับ เหรียญแท้เดิมดูง่ายนะครับนี่ หลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่ร่วมปลุกเสกแล้วก็อธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพิธีการจัดสร้างชัดเจนไม่มีมั่ววัดมั่ว ที่นะพี่นะอันนี้คือชัดเจนมากนะครับ500 บาทนะครับคู่นี้500 บาท รายการที่28นะครับ28 ต่อมารายการที่29จะเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับ องค์นี้เป็นปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลัก เก่าๆนะครับเนื้อแบบกะลากะลาอยู่ในเลี่ยมวินเทจวินเทจนะครับ FC ขอ400บาทนะครับ400บาท ราคาไม่แพงไม่รุนแรงนะครับ400บาทใครชอบใครฟิตก็จัดได้นะครับใครชอบใครฟิตจัดได้เลยนะครับ400บาท นะครับ ต่อมานะครับรายการที่30นะครับ30จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่97นะครับ97องค์นี้ก็สวยงามคลาสสิกนะ สวยงามคลาสสิกนี่ดูเนื้อว่านนะครับ เอา400บาทนะครับ เอา400บาทสวยๆเดิมๆแบบเนี้ย400นี่นะครับ400บาทนะครับ ใครชอบก็แบ่งปันกันไปนะครับ FC ใครชอบก็แบ่งปันกันไปนะ400บาทนะครับรายการที่30นะครับ ต่อมารายการที่31จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแทนหลวงพ่อแท่นนะครับวัดแก้วฟ้านะครับวัดธรรมเสนรุ่นแรกนะครับ FC จังหวัดราชบุรีนะเหรียญนี้ก็เป็น เหรียญที่ระลึกนะครับศิษย์ ป่าภัยสยามนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเอา500บาทนะครับ ที่ระลึกของศิษย์ป่า ภัยสยามนะครับ FC เป็นเหรียญเก่านะครับน่าใช้มากนะครับ นี่ดูตัวตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดิมๆสวยๆนะเหรียญนี้นะ นี่นะครับวัดแก้วฟ้าราชบุรีนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตแบ่งปันเลยนะ500 บาทนะครับ500 บาท ใครอยู่ราชบุรีผมว่าก็รู้จักแน่นอนนะครับ รายการที่31ต่อมารายการที่32จะเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญวัดช่องลมนะครับ2484นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกวัดช่องลมนะครับ ที่ระลึกฉลองโบสถ์นะครับ และ หล่อรูป หลวงพ่อวัดช่องลมนะครับ นี่นะเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเอา500นะพี่เหรียญนี้เอา500สวยๆเดิมๆแบบนี้ของ500บาทนะครับ ไม่ค่อยเจอนะผมบอกได้เลย ต่อมารายการที่ 33 นะครับก็จะเป็น พระผงสุพรรณนะครับแต่องค์นี้เนี่ยเป็นหล่อโบราณนะหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสม ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อโบยหรือเปล่านะ FC ไม่รู้เป็นหลวงพ่อโบยหรือเปล่าแต่พิมพ์เนี่ยสวยมากนะครับ พิมพ์พระเนี่ยสวยมากนะ นี่นะครับอกนูนตั้งสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ400 บาทนะ400 บาท แบบนี้นะครับรายการที่ 33 นะครับ ต่อมารายการที่ 34 นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่ วัดช้างให้นะครับด้านหลังเป็นหลังอาจารย์ทิมนะครับ นี่นะสวยมากนะครับ นี่นะครับ เอา400 บาทเหมือนกันนะพี่นะหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะครับรายการที่ 34 ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการที่ 35 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับรุ่นแรกนะพี่นะรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแบบนี้นะ เอา400 บาทนะครับ400 บาทสวยๆเดิมๆ นี่นะครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับรายการนี้สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ